ก็มาดูเรื่องตัว jobless claim นิดนึงนะอันนี้ก็เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไร sentiment เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับยังคงยืนยันนะฮะว่าตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกายังแข็งแกร่งนะฮะเอาแค่นี้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องสรุปอะไรกันเยอะนะครับตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้พี่บิ๊กตีความยังไงไม่ต้องตีอะไรเยอะนะฮะ สองแสนสี่หมื่น เป็น สองแสนสามหมื่น เนี่ย ยังแข็งแกร่งนะทุกอย่างเหมือนเดิมไม่น่ามีอะไรนะยังค่อนข้างจะ resilience นะใช้คำว่า resilient เราไปดูที่ Financial Times Financial Times ก็ใช้คำว่าเอ่อ jobless claim เห็นไหมครับ show continue labor market resilience นะฮะ resilient ก็คือคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกอ่ะโดนต่อยแล้วแต่ก็ยังลุกกลับมาได้นะงั้นตลาดแรงงานค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วกันนะ มันลุกได้เสมอเมื่อเอ่อการขึ้นดอกเบี้ยแม้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหนักๆก็ตามนะฮะอันนี้คือ สิ่งที่ Financial Times สรุปนะฮะ พยายามจับประเด็นนะครับเพื่อนๆแต่ละแต่ละข่าวเนี่ยผมพยายามจะสรุปให้ว่าเพื่อนๆควรจะรู้อะไรนะครับเมื่อคืนเนี่ยช่วงเช้ามืดเนี่ยก็มี breaking news ขึ้นมาอีกแล้วนะครับปรากฏว่าดอกเบี้ย mortgage นะช่วงเช้ามืดนะก่อนปิดตลาดเนี่ยตีสี่ตีห้าเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยดอกเบี้ยฮะดอกเบี้ยของ mortgage ในอเมริกาปรับสูงขึ้นอีกแล้วนะฮะแล้วก็กลายเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ตายตายตาย สองพันหนึ่ง เนี่ยเกิน ยี่สิบ ปีนะ สองพันหนึ่ง ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม เกิน ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับสำหรับดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้นะเราไม่เห็นดอกเบี้ยการกู้บ้านสูงขนาดนี้ในอเมริกามานานมากแล้วนะฮะตอนนี้ ใครจะไปกู้ฮะตอนนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ เจ็ดจุดสองสาม แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไปต่อไปถึงเลขแปดหรือเปล่าตายแน่นอนนะฮะ น่าสนใจนะที่เราคุยกันเมื่อวานว่า demand การกู้บ้านช่วงนี้เนี่ยตกต่ำมากๆเลยนะก็แน่นอนแหละดอกเบี้ยเลขเจ็ดอ่ะจะเอายังไงแล้วก็เหมือนจะขึ้นไปเป็นเลขแปดหรือเปล่านะ จับตามองกันให้ดีนะครับอันนี้ล่าๆมาเลยนะตอนประมาณเช้ามืดที่ผ่านมานะครับขึ้นไป เจ็ดจุดสองสาม แล้วน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่นะอสังหา มันขึ้นอยู่กับคนนี้เลยครับคืนนี้ฮะคนนี้ฮะ คุณเจโรมพาว <laughs> คุณเจโรมพาวจะพูดอะไรครับคืนนี้นะครับถ้าพูดไม่ดีนะฮะก็ mortgage rate เนี่ยมีไปต่อนะฮะแล้วก็จ่อลายๆอยู่แล้วนะทุกคนก็เชื่อไปในทิศทางที่จะขึ้นดอกเบี้ยยาวๆอยู่แล้วนะ ผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อแบบนั้นนะอาจจะยังต้องมีขึ้นอีกหน่อยนึงหรือเปล่านะเพราะว่า มันเหมือนยังไม่ดื้อยานะครับแล้วก็ดูจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่าสุดเนี่ยไอ้ Fed Minute ล่าสุดเนี่ยเหมือนคณะกรรมการส่วนใหญ่มองไปในทิศทางนั้น ว่าถ้าตัวเลขทุกอย่างเนี่ยมันยังคงรักษาระดับอยู่ตรงนี้ซึ่งเมื่อวาน Jobless Claim ก็รักษาระดับอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนยังจะมองว่า ต้องขึ้นต่อนะเพราะ ได้รับบทเรียนจากสมัยคุณพอล วอลเกอร์นะว่ามัน เอ่อถ้าเราไปชะล่าใจเราไปลดก่อนเวลาอันควรเนี่ยเดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะกลับมาแล้วคราวนี้ต้องมาขึ้นอีกยาวๆคราวนี้ขึ้นไประดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจพังจริงอันนั้นนะพังจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรให้มันพังตั้งแต่ดอกเบี้ยอยู่ตรงแถวนี้นะอย่าอย่าต้องขึ้นไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันจะค่อนข้างหนักเกินไปนะฮะอันนี้คือจุดที่ คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ค่อนข้างที่จะกังวลอืมก็เดี๋ยวเราดูคุณเจโรมแล้วกันคืนนี้นะก็สักสองทุ่มครึ่งไหมนะสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวอาจจะเริ่มไลฟ์นะ <laughs> โอเคเอ่อพี่สนก็ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่ายังไงก็มีผมกับพี่หนุ่ยละนะน่าจะไลฟ์แล้วก็ดูแจ็คสันโฮกับเพื่อนๆไปได้นะครับไปเราไปดูความเห็นนิดนึงนะก่อนที่จะถึงแจ็คสันโฮคืนนี้นะครับก็ อดีตเฟดสาขาแหม Federal Office นะฮะก็ไม่ไม่ใช่ใครอื่นแล้วล่ะคุณคนนี้นะครับเจมเจมบูลาดนะครับตอนนี้ลาออกจากเฟดสาขาไอเซนต์หลุยแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นอธิการบดี ม <laughs> หาลัยแทนนะมาอยู่ภาคการศึกษาแทนนะมามาคุมโยกมาอยู่มหาวิทยาลัยนะแต่ก็ไม่ไม่ไม่อยู่ในตัวเฟดสาขาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีบทบาทนะครับความเห็นของแกก็ยังคงใช้ได้นะสื่อก็ชอบไปสัมภาษณ์แกแล้วแกก็ชอบให้ความเห็นนะทำให้อยู่หน้าสื่ออยู่ตลอดเวลานะความเห็นล่าสุดของแกก็คือว่าแต่แกเป็นสาย hawkish นะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่แกจะ คิดเห็นแบบนี้นะครับในพาดหัวข่าวบอกไว้ว่า คุณเจมส์บูลาร์ดเนี่ยมองว่า เฟดเนี่ยควรจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะควรจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วตัวเลข การจ้างงานเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่เลยเศรษฐกิจยังได้อยู่แล้วก็อย่าไปชะล่าใจเรื่องเงินเฟ้อจัดต่อไปได้เลยน้องนะเต็มที่เลย <laughs> ก็อันนี้คือสิ่งที่คุณเจมส์บูลาร์ดทิ้งเอาไว้นะฮะก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะฮะเป็นอย่างที่คุณเจมส์มองไหมนะฮะ